และหลังจากที่ Yamaha ได้มีการเตรียมแผนจะเปิดตัว YZF R6 หรือว่า R6 ในเมืองไทย ได้สร้างปรากฏการณ์นะครับกระแสความนิยมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มีหลายคนครับสอบถามไปที่โชว์รูม Yamaha Rider Club ทั่วประเทศว่าจะเปิดตัวด้วยราคาเท่าไหร่ ช่วงเวลาไหน ขณะนี้ทุกอย่างนะครับเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการการผลิตและการจำหน่ายอย่างเป็นทางการ โดยจะมีการเปิดราคาและเปิดตัวในช่วงงานมอเตอร์โชว์ 2017 ที่จะมาถึงนี้ อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของราคาไม่มีใครตอบได้เพราะว่าต้องรอถึงนาทีสุดท้ายที่การจัดงานมอเตอร์โชว์ครับเพราะจะมีการเคาะราคาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง และผลจากการที่ YZF R6 ร่ำๆจะเปิดตัวในเมืองไทย กระแสที่เกิดขึ้นอย่างมากมายได้กดดันให้คู่ต่อสู้ทุกค่ายตั้งแต่ Honda Kawasaki และ Suzuki ต้องหันมาพิจารณารถสปอร์ตขนาด 600 cc กันอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะ Kawasaki ZX-6R คันนี้ครับ เป็นโมเดลของปี 2017 ที่ได้มีการออกวางตลาดไปเรียบร้อยแล้วในต่างประเทศ มีหลายท่านนะครับฝากผมมาให้คุยกับผู้บริหาร Kawasaki ว่าอยากให้นำรุ่นนี้เข้าสู่ตลาดเมืองไทย ด้วยเงื่อนไขของราคาที่ไม่เท่ากับตัวพัน แต่ให้อัตราเร่งและแรงม้าที่ใกล้เคียงหรือว่าทำได้เกือบๆ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประวัติศาสตร์ของ ZX-6R นั้นเริ่มต้นในปี 1994 หรือเมื่อ 22 ปีที่แล้วกับโมเดลปี 1995 รุ่นนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วมีหม้อน้ำระบายความร้อน จุดเริ่มต้นของเครื่องยนต์นั้นอยู่ที่ 599 cc ครับ แต่ว่าในปี 2002 ได้มีการปรับเครื่องยนต์เป็น 636 cc ด้วยการปรับช่วงชักและกระบอกสูบใหม่ ให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 135 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที และมีความเร็วความแรงที่ไม่แพ้ YZF R6 ของ Yamaha รวมถึง CBR 600 RR ของ Honda และ GSX-R 600 ของ Suzuki ถ้าหากจะบอกว่า ZX-6R คันนี้แรงที่สุดในกลุ่ม 600 cc ก็พอจะพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับ จุดเด่นของ ZX-6R ก็คือเรื่องของการออกแบบเครื่องยนต์นะครับที่มีการจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด DFI ของ Keihin ขนาด 38 มิลลิเมตรลิ้นปีกผีเสื้อเป็นรูปทรงวงรีนะครับมี Kawasaki Traction Control มี Kawasaki Intelligent Anti-Lock Brake System และก็มี Power Mode 3 โหมดขับขี่ด้วยกันครับโช้คอัพหน้าเป็น Upside Down ของ Showa รุ่น SFF BP หรือว่าลูกสูบขนาดใหญ่ แกนโช้คอัพ 41 มิลลิเมตร หัวโช้คอัพปรับได้ 3 จุดนะครับรวมถึงโช้คหลังแบบเดี่ยว Unitrack ปรับได้ 3 จุดเช่นกัน โดยเฉพาะ Rebound Damping นั้นปรับได้ถึง 25 คลิกด้วยกัน ขณะนี้คงต้องมาลุ้นกันต่อไปว่า YZF R6 นั้นจะขายดีเพียงใด ถ้าหากว่าตัวเลขการขายนั้นพุ่งสูงขึ้นมาอย่างน่าสนใจ รับรองว่า ZX-6R คันนี้จะเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างแน่นอนครับ